เห็นใครดีแล้วชอบจริงดีจริงเด่นเขาทำได้แค่นี้เราจะต้องเป็นผู้พยายามที่จะทำให้ได้มากกว่าเขานั่นก็แปลว่าไม่อยากให้ใครได้เป็นผู้ที่ <coughs> ได้รับความสำเร็จได้รับความสุขได้รับการชื่นชมจะต้องแสดงตัวแสดงตนฉันจะต้องเป็นผู้เก่งฉันจะต้องเป็นผู้ชิงดีชิงเด่นนั่นคืออุปนิสัยของมนุษย์ทั้งหลายยิ่งมีการแข่งขันอะไรมากมายต่างคนก็ต่างอยากจะได้รางวัลต่างคนก็อยากจะได้ความหมายอยากจะได้ฐานะอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็แข่งดีแข่งชิงดีชิงเด่นกันในที่สุดก็ทำร้ายทำลายการวางแผนทำในสิ่งที่เสียหายไม่รู้ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือกิเลสบางคนนั้น <coughs> เป็นคนฉุนเฉียวเป็นคนจู้จี้จุกจิกอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้คนก็เป็นคนที่เรื่องมากไม่ว่าเรื่องอะไรจะต้องมีระเบียบจะต้องเป็นสิ่งที่เราปรารถนาเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆเรื่องบางอย่างก็ควรจะผ่านไปก็ไม่ให้ผ่านเราจะต้องหาเหตุหาผลเพื่อจะขัดขวางเพื่อจะทำให้มันยุ่งยากทั้งทั้งชีวิตบางสิ่งบางอย่างก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรื่องมากมายขนาดนี้แต่บางคนก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นเรื่องมากมายจะเป็นคนที่ <coughs> ทำให้สังคมเดือดร้อนและบางครั้งบางคราเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องเล็กเล็กน้อยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้มีเจตนาก็คิดว่าเขาว่าเราคิดว่าเขากำลังทำร้ายเราคิดว่าเขากำลังดูถูกเหยียดหยามเราคิดว่าเราจะถูก <coughs> บั่นทอนถูกเดือดถูกเบียดเบียนทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดทำให้เกิดเป็นอกุศลตลอดเวลามนุษย์ทั้งหลายมากมายมหาศาลกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดฝังอยู่ในใจบางคนนั้นก็เป็นคนที่ ดื้อด้านไม่ยอมคิดจะฟังใครไม่ยอมที่จะเข้าใจเรื่องอะไรต่างๆจะเอาแต่สิ่งที่ตัวเองนั้นเคยถนัดและก็เคยเป็นมาแล้วก็จะต้อง <coughs> เป็นอย่างที่เราต้องการหากใครก็ตามที่เราไม่ได้รู้จักหรือเราไม่ได้คิดอยากจะศรัทธาหรือไม่ได้คิดที่อยากจะได้ประโยชน์อะไรเราก็จะเป็นคนดื้อด้านเป็นคนไม่ฟังระเบียบกฎทั้งหลายที่มีอยู่ก็ไม่ยอมทำตามเพราะถือว่าฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนประเสริฐแล้วเป็นเป็นผู้ไม่ต้องฟังใครนี่ก็คือพวกดื้อด้านบางคนก็เป็นคนทะเยอทะยานเมื่อได้เท่านี้แล้วก็ไม่พออยากได้ไปอีกไม่จบไม่สิ้นนี่ก็เป็นกิเลสหลายคนก็ไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่าถ้าพิจารณากันจริงๆก็มีกันเกือบทุกคนและมีมากมายบางคนนั้นก็เป็นคนที่เมื่ออะไรไม่ได้ดังใจแล้วก็จะเป็นคน ทุรนทุรายในจิตใจไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางเป็นคนที่ <coughs> น้อยเนื้อต่ำใจเป็นคนที่วิตกกังวลเป็นคนที่รำคาญในจิตใจเมื่ออะไรที่ปรารถนาและไม่ได้ดังใจนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์เราก็จะต้องเป็นผู้ถามตัวเองว่ากิเลสทั้งหมดทั้งที่พูดมานี้มีหรือเปล่าหลายคนถ้าไม่เป็นคนหลอกตัวเองก็เห็นว่าน่าจะมีมากมายฝังอยู่ในใจ บางคนก็ไม่มีอะไรทำก็เอาแต่หงุดหงิดอย่างเดียว เรื่องบางเรื่องไม่ควรจะหงุดหงิดก็หงุดหงิดไปก่อน คิดกุ้มใจไปก่อน คิดหนักใจไปก่อน ท้อใจไปก่อน นั่นก็ทำร้ายทำลายจิตใจ เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เป็นคนขี้ระแวง เรียกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆก็กลัวก็หวาดกลัวระแวงไปก่อน ฉันจะ <coughs> เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ฉันจะต้องเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็เป็นการทำลายความสงบในจิตใจ ก็ถือว่าเป็นการทำความบาป บางคนก็หนักอกหนักใจตั้งแต่ตื่นมาก็มีแต่เรื่องหนักใจตลอดเวลาจนกระทั่งหลับนอนไป ไม่เคยมีเรื่องสบายใจเลย ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้ผ่องใสในจิตใจ มีแต่หาเรื่องต่างๆเข้ามาทำให้จิตใจนั้นร้อนรุ่มหนักใจทุรนทุราย เป็นคนที่เคร่งเครียด เป็นคนที่เรียกว่าอะไรก็เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย นี่ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ทำลายความเป็นคนของเราไปเกือบหมดสิ้น